คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
สวัสดีนะคะเพื่อนทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับ สมาย ฟรีสปิน อีกเช่นเคยเลยนะคะเพื่อนวันนี้นะคะเรามาอยู่ที่ค่าย Evoplay หรือว่าเว็บ superslot ที่สมายเล่นเป็นเว็บเกมนี้เลยนะเพื่อนวันนี้นะคะเรามาเล่นเกมเมดนะใน Evoplay วันนี้เราก็พกทุนมาที่ห้าร้อยบาทนะคะเพื่อนเลือกเล่น bet อยู่ที่สิบบาทนะจ๊ะวันนี้ ตอนแรกว่าจะมาทำคอนเทนต์ใหม่นะคะเพื่อนเป็นรูปพวกเออมันฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยรูปสับปะรดอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนแต่ว่าโปรแกรมยังใช้ไม่ได้นะคะไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนาะก็เลยแบบเออเอาแบบนี้ก่อนแล้วกันนะคะเพื่อนเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้านะเดี๋ยวสมายจะมาทำคอนเทนต์ในรูปแบบสับปะรดแบบดูกันใกล้ๆชิดเลยนะเพื่อนก็ดูแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะคะอ่าเอ้ยเกมนี้มีแบบยิงเลเซอร์ด้วยนะทุกคน โห มา เออเกมนี้นะคะต้องเล่น bet เยอะๆหน่อยนะคะเขาถึงจะแตกดีนะ วันนี้เราก็พกทุนมาน้อยนะคะก็ได้แค่สิบบาทยี่สิบบาทนะคะเพื่อนอะปรับ bet เนาะ วันนี้เราก็จะใช้สูตรในการไล่ bet ด้วยนะคะทุกคน สูตรนี้ใช้ได้ผลแน่นอนนะคะ ใช้มากี่ทีกี่ทีก็แตกนะคะเพื่อน เออยิงเลเซอร์นะจ๊ะ เออสิบบาทมานะ มา เกมนี้นะคะบอกเลยนะว่ามีความน่าสนใจมากๆนะเพราะว่ามันมีวงมีวาร์ปแบบที่เห็นเลยนะคะเพื่อนๆ ใครมีทุนเยอะนะจัด bet จัดเต็มไปเลยนะคะตอนนี้สมัยมีทุนน้อยเนาะก็เลยได้แบบ bet แค่สิบยี่สิบบาทพอประทังชีวิตนะคะ เข้ายากอยู่เหมือนกันนะเพื่อนๆแต่ถ้าแตกแตกทีแตกเยอะเอาเรื่องเลยนะ เออสิบสี่บาทได้อยู่นะ มา โห ต้องได้ให้แบบได้รูปสับประหลาดนะเพื่อนถึงแบบจะแตกดีจริงๆนะคะรางวัลกติกาก็จะอยู่สูงสุดที่ตัวสับประหลาดโอ้โห แตกเต็มลีน นี่มากับดวงจริงวันนี้ วันนี้ก็ ไม่เอากำไรเยอะหรอกห้าร้อยหกร้อยก็พอแล้วนะคะเมื่อสักเจ็ดแปดร้อยก็ยังดีนะ ขอให้ได้ทุนกับกำไรสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าไปเล่นค่าย พี จี มาเงินแบบล่อยหล่อมากเลยนะทุกคน เออ นี่นะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวมันจะฟันไอ้ตัวข้างๆที่เหมือนต้นอัญมณีนะคะ จะได้เข้าฟีเจอร์ฟรีเกมนะคะเพื่อน ใครที่ไม่รู้เปิดดูกติกาได้เลยนะคะ โอ้โห ได้มาสิบฟรีเกมเลยนะ เกมนี้ได้เยอะอยู่นะคะเพื่อน โอ้โห โคตรคุ้มเกมนี้บอกเลย ใครเล่น bet เยอะคือมีแบบแตกแน่นอนนะ โอ้โห โคตรเท่อะเกมนี้ มา ขอหน่อยนะ ถ้าสมมติว่ามันแตกแบบนี้นะคะ มันก็จะแตกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะ ฟีเจอร์เกมของเราก็จะไม่ลดนั่นเองนะคะทุกคน เออ อีกไหม เออ สวย นี่มานะจะสองบาทก็ยังดีกว่าไม่ได้นะคะ สองบาทก็เอานะ ห้าบาทสิบบาทเอาหมดนะคะ มา ขอแบบจุกๆได้ปะ เออ สองบาท มาตัวสัตว์ประหลาดต้องมา อือหือ เฮ้ย ดอกนี้ได้ โอ้โห สามสิบหกบาทเลยนะ เหลืออีกห้ารอบนะคะทุกคน ระเบิด โอ้โห ใครที่ไม่เข้าใจกติกาตัวเกมนะ ขอแนะนำให้เปิดอ่านกติกาก่อนที่จะเริ่มเล่นเกมนะคะ เออ ระเบิดอีกแล้ว ระเบิดดี นี่ ยังเหลือห้านะคะ เพื่อนเกมนี้บอกเลยว่าคุ้มนะ โอ้โห ได้ตัวสีส้มสับประหลาด werewolf นะคะ เออ หกสิบสองบาทเลยนะ จุกจริงนะคะ bet เยอะนี่แตกดีแน่นอนนะ เออ โอ้โห หกสิบบาทได้ตัวแพงสุดเป็นตัวนี้เลยนะทุกคน ตัวสีแดงสับประหลาดตัวสีแดงนะคะ โอ้โห เกมนี้ชอบมากเลยอะฟีเจอร์แบบสีสดงดงามนะคะ ใครที่ชอบแนวเกมประมาณนี้ ขอแนะนำให้มาเล่นเกมเมดเกมนี้เลยนะคะ เพื่อนที่ค่าย Evoplay นะจ๊ะ ตอนนี้เขากำลังมาแรงเลยนะ Evoplay เนี่ย ต้องรีบไปกดกันนะเพื่อนๆ เผื่อว่าจะได้เงินนะคะ เออ สี่สิบบาทมานะ มา เออ แตกอย่างแจ่มนะคะ โคตรแจ่มเลย สองรอบสุดท้าย เออ นี่ ดอกนี้ได้ สามสิบบาทนะ โอ้โห เกมนี้ยอมรับเลย แตกดีจริงๆนะคะ Evoplay โอ้โห แปดสิบหกบาทเลยนะคะ ดอกนี้ โคตรสุดเลย เออ สองครั้งสุดท้ายและสองครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ มา ขอเหอะวันนี้ ขอให้ได้กำไรสักนิดสักหน่อยก็ยังดีนะคะ วันนี้เราเหลือเงินกันน้อยมากๆเลยนะ เออ สิบสี่บาท ได้อยู่ได้อยู่ สุดท้ายละ โอ้โห ดอกสุดท้ายนะคะ เพื่อนก็ได้มาทั้งหมด ห้าร้อยแปดสิบแปด บาทฮะ โอ้จะเลย <laughs> นี่นะคะ ได้มา ห้าร้อยแปดสิบแปด บาทเลยนะ เกมเมดเกมนี้ใน Evoplay นะเพื่อน เออ วันนี้ก็ได้กำไรมาทั้งหมด สี่ร้อย บาทนะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ก็ไม่ได้แบบน่าเกลียดเกินไปนะคะ ก็ได้กำไรอยู่นะ เพื่อนก็ยังดีกว่าไม่ได้นะ สำหรับใครนะที่อยากให้สมายเล่นเกมอะไรใน Evoplay หรือว่าในค่ายเกมไหนในเว็บ Superslot นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวสมายจะมาจัดให้ตามคำขอนะคะ เพื่อนวันนี้ก็ได้กำไรมาที่ สี่ร้อย ก็ถือว่าเป็นรางวัลปลอบใจนะคะอ่าโอเคนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ ใครชอบคลิปนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้สมายด้วยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าจ้า บ๊ายบาย